ห่วงอะ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว แต่แรงทะเลมันจะทำให้ลอยตัวดีกว่าแรงอะไรนะ
เค็ม เค็มเค็ม
เค็ม เค็มไหม
เค็ม
เค็มไหม เคยกินทะเล
ถึงว่าทำไมทั้งปากแป๊บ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 
เค็มไหม เค็ม
เออเค็มเหมือนไข่พะโล้เลย
ไข่พะโล้ใครทำเค็มอ่ะ ฮะไข่พะโล้ใครทำ
ยายอะไร
ไม่
อ้าวอ้าวฟ้องเลย อุ้ยแสงสวยมากเลย อืมบ๊ายบายพระอาทิตย์อู้มีปราสาทเลยด้วย
เรา เราไปตรงนั้นกันไหม
หล่อจังเลยเออเออเออ
เราคนเดียว
ค่อยแบบเอาคลิปน้อยๆอ่ะ เอาคลิปน้อยๆอะคลิปเวลาน้อยๆอะมันจะส่งได้เลยคืนนี้อ่ะ หนึ่งนาทีก็ปิดแล้ว
เราจะปีนฟ้าไปไหนล่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนก่อน
ไปไหนไปไหน เทมาเร็วเทมา เทมาหาป้า
น้องพี่คือพ่อไปนวดหลัง
เก่งมากบาย
น้องน้องหนึ่งขอแป๊บนึง น้องเอาโทรศัพท์แม่มาก่อนนะเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่จะเขียน น้องน้องเดี๋ยวพี่จะเขียนให้น้องน้อง
เอ
ฮะทำไม เอาไม่เล่นน้ำตกกับหมา
อ้าวน้ำตกหมดแล้ว
น้ำตกหมดแล้ว
บอกแม่บอกแม่บอกแม่ไปก่อนนะ
หกโมงครึ่งแล้วมั้ง หกโมงกว่า
นี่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  แอบ บ้าพลังเหมือนแกเลย ทำอะไรต้องบ้าพลัง ไปขึ้นไปได้
นั่นแน่นั่นแน่
อ่าปล่อยเลยได้
มันจะหงายเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่แอมมาว่ายน้ำด้วยกัน
ทำไมลูกชอบน้ำทะเล มันเล่นอย่างน้ำนั่นอย่างเดียว ยังไม่หายก็ยังจะเอามาอีกนะ
แม่แอมมาว่ายน้ำกัน
มาสิ
มาดิ สนุก
หน้าปะ ทำหน้าทำตา
มานี่ลงมานี่
เขาตีขา เขาตีขาอยู่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาเร็ว พี่ไม่แกล้ง
โอเค
โอ้ยมา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ลึกพระเจ้า แม่แอฟ มันอยู่ที่ป่าลึก
กลัวที่ไหน กลัวที่ไหน
เสือมา มาเลยลงมาเลย เร็วๆอุ้ย ขาไม่ถึงแล้วนะขาไม่ถึงแล้วนะ
ทำลง
ตัวตัว
ลอย
เขาว่ายไปหน้าไปหลังแล้ว
แอฟยืนได้เหรอ
นี่นี่นี่เอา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 อันของเอ็มไหม ไม่น้องยังตัวน้อยไง เออ บางไม่เห็นทาง น้องเลยว่ายไปไหนไม่ได้เลย นี่นี่พี่ถาม
ได้เทมได้แต่ ไปหมุนมา เดี๋ยวถ้าเอาไปเกย
มันเทน้ำหนักได้
ไม่หาย
แม่เอฟทำไมไม่ไปว่ายน้ำลึกด้วยกันล่ะ
โอเค
ทำไมอ่ะ ก็เอาห่วงยางมาลอยแม่เอฟก็กลัวเหรอ
ไม่ได้ว่าแม่ร้อยยี่สิบเมตรเอง หรือ
ไม่ถูกเลย
น่านับจะยืนอยู่
ชักทีวีชักลง
เอ๊ะอยากเอาห่วงยางว่ายน้ำได้อยู่ใช่ไหมห่วงยางนะคะ
ย่าย่า ย่าย่าย่า ย่าย่าย่าเอา เอาเอา
แม่เอ๊ะเธอจะลงสระลึกไหม
เกาะเลยเกาะเลยเออ
แม่เอ๊ะไม่กล้า
เกาะคนละด้านเกาะคนละด้าน ลงได้ไม่เอ็นขาถึง เกาะคนละด้านห้ามจมน้ำ
แต่ทางว่ายแบบ
ทานจะไปเรียนว่ายน้ำกับพี่ชาย
ไปค่ะ
นี่นี่ดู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 
ฉันก็ต้องฝึกไว้ก่อน
พี่ก่อน
โอ้โอ้โอ้ยจำนะ วาย
แม่ ให้ฉันไปเรียนครูเบิ้มอ่ะ ไม่เคยเฝ้า แล้วแม่ผมว่า ก็จะสนใจไปแม่แม่ก็ กลับเลย
แม่เอ๊ะลงมา
เล่นสองวัน
ทำเล่นด้วยนะ เล่นด้วยกันสนุกด้วยกัน
จะเร็วกว่าป๋าได้ยังไงมันจะเร็วกว่าป๋าได้ยังไง
โอ๊ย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 พี่มิตรพี่มิตรพี่มิตร
ทำไมเทมเอาห่วงยางสิงโตไป แม่เอสลองลองไป ลองไปว่ายน้ำลึกไหม
พี่เอ็น
ไปกัน
หายไปเด้อ
มาแล้วทะลึ่งมาแล้ว ลึ่งมาแล้วลึ่งมาแล้ว
แม่เอสระวัง
เฮ้ยพี่มิตร
วาย
เดี๋ยวมันตกจากไอ้หมองนั่นน่ะ
มาเร็ว มันหมดแล้ว
เข้าได้ขาเดียวด้วย
เดี๋ยวนะจับ
หนี ตายแล้วนายกี่หมา
อาจจะใส่เหรอ ใส่